บทที่ 350 ความคิดของโมคิงเมง ความว่างเปล่าในหุบเขาได้ปะทุขึ้น และพลังงานทางวิญญาณก็เหมือนกับพลังงานทางวิญญาณในหม้ออัดแรงดันที่เดือดโดยตรง กรงเล็บกระดูกขนาดใหญ่ควบแน่นในอากาศเปล่งออร่าเย็นเยือกออกมา ทุกคนมองไปที่กรงเล็บวิญญาณที่ดูเหมือนจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา และทุกคนก็ตกตะลึง นี่คือการเคลื่อนไหวขั้นสุดท้ายของผู้เฒ่าแดนมรณะ พวกเขาเพียงชำเลืองมองดูมันและรู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณของพวกเขาสั่นสะท้าน ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาสามารถหลบเลี่ยงการไล่ล่าของสองกลุ่มใหญ่เมื่อพันปีก่อนได้ นี่เป็นเพราะความแข็งแกร่งของพวกเขาแข็งแกร่งเกินไป หากการโจมตีนี้ตกลงบนร่างกายของพวกเขาไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่การพูดเกินจริง เป็นเพราะผู้อาวุโสแดนมรณะช่างน่ากลัวเหลือเกิน ด้านหนึ่งเป็นรอยฝ่ามือของเย่ฉางและอีกด้านหนึ่งคือ Nether Spirit Claw ใครจะชนะใครจะแพ้ ทุกคนรู้สึกอยากรู้อยากเห็นอย่างมาก แม้แต่โมคิงเมงก็รู้สึกประหม่า แม้ว่าเย่ฉางสามารถเอาชนะลี่ฮงยุนได้แต่คราวนี้เขาต้องเผชิญกับผู้อาวุโส Nether World ดังนั้นเธอจึงไม่มั่นใจในตัวเขา มือของนางกำแน่นและมีหยาดเหงื่อไหลออกมาจากฝ่ามือของนาง ปัง ในที่สุดการโจมตีทั้งสองก็ปะทะกัน เสียงระเบิดดังขึ้น ทุกคนต่างตกใจเมื่อพบว่า Nether Spirit Claw อันทรงพลังแต่เดิมนั้นถูกปราบจนแหลกเป็นชิ้นๆ จนหายไปในที่สุด หลังจากนั้นการโจมตีก็ไม่ลดลงในโมเมนตัมก่อนที่ผู้อาวุโสแดนมรณะจะโต้ตอบ เขารู้สึกเจ็บหน้าอก เขาถูกส่งโดยตรงโดยกองกำลังนี้เป็นเวลา1,000 เมตร เลือดกระเซ็นในอากาศและแผ่นดินก็สั่นสะเทือน ผู้เฒ่าพ่ายแพ้อย่างแท้จริง สีหน้าของทุกคนแสดงความตกใจอย่างแรง แม้ว่าพวกเขาจะมีความคิดนี้แต่พวกเขาก็ตกตะลึงอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นฉากนั้นด้วยตาของพวกเขาเอง ผลกระทบนี้เหมือนกับค้อนที่กระแทกหัวใจของพวกเขาอย่างหนัก เมื่อมองไปที่ร่างที่ไม่แยแสนั้น พวกเขาทั้งหมดก็เงียบ ใครคือผู้อาวุโสแห่งแดนมรณะ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงที่เผชิญหน้ากับเหล็กและกองกำลังอันแข็งแกร่ง แต่ตอนนี้เขาพ่ายแพ้โดยไม่มีใคร แอลมันก็เป็นความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ ผู้อาวุโสแดนมรณะรับไม่ได้ผู้ชมไม่กล้าที่จะเชื่อ ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างและพวกเขายังไม่หายจากเหตุการณ์ที่น่าตกใจ ครู่ต่อมา ผู้เฒ่าแดนมรณะบินข้ามไป ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อราวกับว่าเขาได้เห็นบางสิ่งที่น่ากลัว ชายหนุ่มคนนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ เขาได้บทขยี้เขาอย่างง่ายดาย การระเบิดทางจิตวิทยาครั้งใหญ่ทำให้ไม่เชื่อ ใคร คุณเป็นใครกันแน่ เจ้ามีพลังต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้อย่างไร ตอนนี้ Nether Spirit Claw ของเขาเป็นความสามารถศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยใช้ แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะยังไม่ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ แต่การโจมตีในตอนนี้ก็มีความแข็งแกร่งถึง 80%แล้ว เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะถูกบทขยี้ง่าย เป็นไปได้ยังไง เขาไม่รู้ว่าคนตรงหน้าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เขาชัดเจนมากว่าแม้ว่าเขาจะอยู่ในสภาพที่มีชัยชนะอย่างสมบูรณ์ เขาก็ยังไม่สามารถจับคู่บุคคลนี้ได้ มีเพียงพันปีเท่านั้นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้เช่นนี้ปรากฏตัวในทะเลทรายทางตอนเหนือเมื่อใด ไปซะก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ เย่ฉางกล่าวอย่างเฉยเมย มือของเขาถูกวางไว้ด้านหลังของเขา และเขาดูเหมือนผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้ ผู้อาวุโสแดนมรณะตกตะลึงเมื่อได้ยินเรื่องนี้ แท้จริงแล้วไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นโมคิงเมงและคนอื่นๆต่างตกตะลึง เขาพูดว่าอะไร เขาบอกให้ชายชราหลงทาง ถ้าไม่ใช่เพราะหุบเขาที่ชัดเจนผิดปกติ ทุกคนคงคิดว่าหูของพวกเขามีบางอย่างผิดปกติ ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะฆ่าผู้อาวุโสจากแดนมรณะ ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะค้นหาเขาในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ได้อย่างไรหลังจากที่เขาจากไป โมคิงเมงก็มีความคิดแบบเดียวกันพันปีที่แล้วไม่เพียงแต่ Great Luo Heavenly Palace ที่เกี่ยวข้องในการพยายามฆ่าผู้อาวุโส Nether World แต่ Star Palace ก็เป็นส่วนหนึ่งของมันด้วย หากพวกเขาปล่อยให้ชายชราไปเช่นนั้น พระราชวังดาราของพวกเขาก็จะอยู่ในความกลัวทุกวัน เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ ดังนั้นการฆ่าชายชราในเวลานี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุด เห็นได้ชัดว่าเย่ฉางไม่ได้คิดอย่างนั้น หายไวๆ นะ เย่ฉางเอ๋อพูดต่อ ผู้อาวุโสจากแดนมรณะเพียงแค่อารมณ์ดี เดิมทีเขาอารมณ์ไม่ดีและคิดว่าเขาจะต้องตายเพื่อเรื่องนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามคำพูดของเย่ฉางทำให้เขาตกตะลึงโดยตรง ท้ายที่สุดใครจะอยากตายถ้าพวกเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะวิ่ง อย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังจะเคลื่อนไหว เขาถูกหยุดโดยเสียงของโมคิงเมง นายน้อยเย่บุคคลนี้ชั่วร้ายและชั่วร้ายตอนนี้เป็นโอกาสที่จะฆ่าเขา ถ้าเราปล่อยเขาไปคราวนี้ใครจะไปรู้ว่าเราจะจับเขาได้เมื่อไหร่ โมคิงเมงรู้สึกกังวลเล็กน้อย เย่ฉางเข้าใจความกังวลของเธอ เขาเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ผู้อาวุโสเนเตอร์เวิลด์สามารถแก้แค้นได้แต่เขาไม่สามารถสร้างปัญหาให้กับสตาร์พาเลซได้ ด้วยป้องปรามของเขาเองเขาเชื่อว่าผู้อาวุโสจากแดนมรณะเป็นคนฉลาด หลังจากที่รู้ถึงความแข็งแกร่งของเขาแล้ว เขาก็ไม่กล้าที่จะสร้างปัญหาให้กับสตาร์พาเลซ เมื่อมองไปที่การจ้องมองของเย่ฉางโมคิงเมงไม่รู้ว่าทำไมแต่ใจที่กระสับกระส่ายของเธอก็เงียบลง จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ เสียงของเย่ฉางชัดเจนถึงหูของผู้อาวุโสเนเตอร์เวิลด์เขาจำได้แน่นอน ตอนนี้เขามีโอกาสเลือกไหม เขาไม่เห็นโมคิงเมงมองเขาจากด้านข้างเหมือนเสือที่เฝ้าดูเหยื่อของมัน ถ้าเขากล้าปฏิเสธเขาก็กลัวว่าชีวิตเล็กๆของเขาจะจบลงที่นี่ หลังจากการต่อสู้ในตอนนี้เขาเข้าใจชัดเจนมาก แม้ว่าเขาจะอยู่ในสภาวะสูงสุดเขาก็ไม่สามารถแข่งขันกับเย่ฉางได้ หากเขาชนกับพลังของเขาในเวลานี้ เขาจะติดพันความตาย ปัจจุบันสตาร์พาเลซเป็นเหมือนฝันร้ายสำหรับเขา แม้ว่าพวกเขาจะปล่อยเขาไปเขาก็จะพยายามทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงพวกเขา จากนั้นเขาก็จะกระพริบและหายไปในความว่างเปล่า หลังจากที่ผู้อาวุโสเนเตอร์เวิลด์จากไปทุกคนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก พวกเขาได้รับความรอด และผู้ช่วยให้รอดของพวกเขาคือชายผู้นี้ซึ่งดูเหมือนจะซ่อนตัวอยู่ เย่ฉางเอ๋อ ฉันฮูโอยุนซี่แห่งเฟลมเซ็กขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยชีวิตเรา หากท่านมีเวลามาที่นิกายของเรานิกายของเราจะต้อนรับท่านอย่างแน่นอน ฮูโอยุนซี่ขอบคุณเขาด้วยความเคารพ เมื่อเห็นเช่นนี้ก็ไม่มีใครกล้าที่จะประมาทลินอเลอร์ ทุกคนโค้งคำนับและขอบคุณพระองค์ นี่ใคร เขาได้ปราบผู้อาวุโสแดนมรณะที่ชั่วร้ายโดยตรง เรื่องที่เขาปล่อยผู้อาวุโสแดนมรณะไป ทุกคนลืมไปนานแล้ว จะปล่อยเขาไปหรือไม่ก็แล้วแต่เขาเลือก เมื่อกำลังถึงจุดสูงสุดก็สามารถปิดท้องฟ้าได้ด้วยมือเดียว ในโลกนี้นักศิลปะการต่อสู้เป็นที่เคารพนับถือ หมัดอันทรงพลังเป็นความจริงอย่างแท้จริง โมคิงเมงเห็นชายตรงหน้าเธอไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเขาจะเปล่งแสงจำนวนอนันต์ มันเหมือนกันในสตาร์พาเลซและในอาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิดก็เหมือนกัน นี่อาจเป็นเสน่ห์ของคนที่แข็งแกร่ง เดิมทีเธอต้องการหาใครสักคนที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการขององค์การแต่งงาน แต่ตอนนี้เธอก็พบว่าเธอกำลังจะตกลงไปในวังวนอีกแห่งหนึ่ง และในวังวนนี้เธอเต็มใจที่จะเข้าไป อย่างไรก็ตามเธอมีความสุขมาก ด้วยการดำรงอยู่ของเย่ฉางเธอสามารถทำลายพันธนาการของนิกายได้อย่างสมบูรณ์ในระหว่างพิธีหมั้นในอีก3 เดือนต่อมา ตอนที่ 351 พลังอัญเชิญ ในหุบเขาทุกอย่างก็สงบลง หลังจากลี่ฮองยุนเสียชีวิตและการจากไปของผู้อาวุโสเนเตอร์เวิลด์อารมณ์ของทุกคนก็ค่อยๆคงที่ เย่ฉางช่วยชีวิตพวกเขาไว้ ความรู้สึกขอองค์การรอดชีวิตจากภัยพิบัตินี้ทำให้พวกเขารู้สึกขอบคุณมาก สำหรับผลมะเฟืองนั้นพวกเขาไม่ต้องการมันอีกต่อไป ชัยชนะเป็นของผู้ที่เข้มแข็ง ยิ่งกว่านั้นพวกเขาพอใจมากกับการช่วยชีวิตของพวกเขา ดังนั้นหลังจากขอบคุณพระองค์แล้วพวกเขาจึงออกจากหุบเขาทีละคน นายน้อยเย่คุณแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ คุณเอาชนะผู้อาวุโสเนเตอร์เวิลด์ได้จริงๆ ฉันเกรงว่าอาณาจักรของคุณจะอยู่ในขั้นกลางของอาณาจักรจุติแล้ว ผู้นำนิกายของเราอยู่ในขั้นกลางของอาณาจักรจุติเท่านั้น เจ้าขึ้นจากอาณาจักรเบื้องล่างจริงๆ เมื่อเห็นทุกคนจากไปจงหลิงเอ๋อก็เปิดปากพูดและพูดด้วยความสงสัย เธอเพิ่งเห็นความแข็งแกร่งแบบนี้จากผู้นำนิกาย เธอไม่ได้คาดหวังว่าเย่ชางจะมีความแข็งแกร่งในการกดขี่ข่มเหงตั้งแต่อายุยังน้อย ช่างเป็นความสามารถที่มหึมา ขั้นกลางของอาณาจักรจุติเป็นดินแดนที่ผู้ฝึกตนหลายคนใฝ่ฝัน อาจกล่าวได้ว่าเขาได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของทะเลทรายทางตอนเหนือแล้ว สำหรับเย่ชางที่บอกว่าเขาเพิ่งขึ้นไปเธอไม่เชื่อ เขาเพิ่งขึ้นไปได้อย่างไร มันคือการเพาะปลูกของอาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิด ตั้งแต่อาณาจักรจักรพรรดิไปจนถึงอาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิด มีความแตกต่างมากกว่า10อาณาจักรหลัก มันน่ากลัวเกินไป ดวงตาของโมคิงเมงเต็มไปด้วยความอยากรู้ ความสงสัยของซองลิ่งเออสะท้อนความสงสัยของเธอ เมื่อเธอคิดถึงเทคนิคการฝึกฝนที่เย่ชางฝึกฝนเขาก็ตั้งใจมากขึ้นว่าเย่ชางเป็นศิษย์ของ Great Dao Sacred Heavenly Palace เขาเพิ่งขึ้นไปเหรอ ไม่สิมันคงเป็นแค่ข้ออ้าง เมื่อเย่ชางเห็นว่าพวกเขาไม่เชื่อเขาเขาไม่ได้อธิบายมากเกินไป ฉันเย่ชางเอ๋อทำสิ่งเหล่านี้มาทั้งชีวิตแล้ว ทำไมฉันต้องอธิบายตัวเองให้คนอื่นฟังด้วย ไม่เป็นไรถ้าพวกเขาไม่เชื่อฉัน ไปเก็บ star fruit เดี๋ยวนี้ เย่ชางกล่าวอย่างเฉยเมย โมคิงเมงพยักหน้าและเดินตรงไปยังทิศทางของผลมะเฟือง มังกรปีศาจแปดแขนกลัวปัญญาของมันอยู่แล้ว หลังจากที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของเย่ชางมันก็ไม่ต้องการผลมะเฟืองอีกต่อไป เมื่อฟ้าแลบสร้างความเสียหายชายหนุ่มคนนี้ไม่กลัวเลยจริงๆมันตราตรึงอยู่ในจิตใจของเขาแล้ว ผู้อาวุโสจากแดนมรณะที่อยู่ข้างหลังเขาน่ากลัวยิ่งกว่ากรงเล็บขนาดยักษ์ที่กวาดล้างท้องฟ้าสามารถฉีกร่างของเขาเป็นชิ้นๆได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และชายหนุ่มคนนี้สามารถทำลายเขาได้ด้วยการชกเพียงครั้งเดียว มันน่ากลัวเกินไป สิ่งนี้เกินจินตนาการไปแล้วไม่ว่าผลมะเฟืองจะมีค่าเพียงใดก็ยังต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ดังนั้นมันจึงยอมแพ้โดยตรง ด้วยคำรามต่ำเพียงสองครั้งมันก็เข้าสู่ส่วนลึกของ Death Trap กลับชาติมาเกิดอย่างรวดเร็ว โมคิงเมงได้รับผลดาวทั้งหมดอย่างง่ายดาย เมื่อเห็นจังหวะดาวลึกลับที่ไหลผ่านเธอเธอก็ยิ้มสวย สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือการได้พบกับผู้ฝึกตนที่ทรงพลังในการเดินทางไปยังเมืองหลวงสวรรค์ ถ้าเธอมาที่นี่คนเดียวเธอคงมีปัญหามากแน่ๆ แค่ผู้อาวุโสจากแดนมรณะเพียงคนเดียวไม่ใช่คนที่เธอสามารถรับมือได้ มีผลไม้ดาว8ดวงทั้งหมดและเธอต้องการเพียง4ผลเท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก4มอบให้เย่ชาง ตามจริงแล้วแม้ว่าผลมะเฟืองจะมีพลังมหาศาลแต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขามากนัก อย่างไรก็ตามไบเอาเซียนอาจต้องการพวกเขาดังนั้นเขาจึงไม่ปฏิเสธและยอมรับพวกเขาโดยตรง เมื่อเห็นสิ่งนี้รอยยิ้มของโมคิงเมงก็สวยงามยิ่งขึ้น การจ้องมองของเธอไปทางเย่ชางก็ส่องประกายด้วยแสงที่ผิดปกติ ณ ตอนนี้ดูเหมือนว่าซองลิ่งจะคิดอะไรบางอย่างและพูดกับเย่ชางโดยตรงว่านายน้อยเย่คุณรู้จักหญิงสาวของครอบครัวเรามานานแล้ว เจ้าไม่อยากรู้ว่าหญิงสาวของครอบครัวเราหน้าตาเป็นอย่างไร เมื่อได้ยินเช่นนั้นเย่ฉางเอ๋อก็ตกตะลึง เขามองไปที่โมคิงเมงที่ยังคงสวมผ้าคลุมหน้าของเธอ ระหว่างทางโมคิงเมงไม่เคยถอดผ้าคลุมของเธอออกแม้แต่ตอนที่เธอกำลังหลับอยู่เธอก็เอาผ้าคลุมหน้ามาปิดไว้ด้วย บางครั้งเขาก็มีความคิดเช่นนั้น แต่พวกเขาไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเขาแค่อยากรู้ ในอดีตเขาเคยเห็นนักบุญและปีศาจมานับไม่ถ้วน สำหรับผู้หญิงเขามีภูมิต้านทานต่อเสน่ห์ของพวกเธออยู่แล้ว คุณพูดอะไร โมคิงเมงตำหนิซองลิ่งโดยตรง ใบหน้าที่สวยงามของเธอก็กลายเป็นสีดอกกุหลาบในทันใด ด้วยเหตุผลบางอย่างในขณะนี้หัวใจของเธอก็ค่อนข้างคาดหวัง หากเย่ฉางต้องการที่จะเห็นรูปร่างหน้าตาของเธอ เธอจะเห็นด้วยหรือไม่ ถ้าเธอตกลงมันก็แสดงว่าเธอไม่ได้สงวนไว้เพียงพอหรอกหรือ ในขณะนี้หัวใจของเธอรู้สึกขัดแย้ง อย่างไรก็ตามเย่ฉางเพียงยิ้มและไม่พูดอะไร สิ่งนี้ทำให้โมคิงเมงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เธอตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่ามีอะไรผิดปกติกับเธอ เธอได้อยู่กับเย่ฉางเพียงไม่กี่วันแต่เธอก็มีอารมณ์อ่อนไหว ที่ผ่านมาเธอไม่ได้ทำเหนือสิ่งอื่นใด เป็นไปได้ไหมที่เธอตกหลุมรักเขา เมื่อความคิดนี้ปรากฏขึ้นในใจเธอ เธอก็ตกใจเช่นกัน เธอไม่รู้ว่าเมื่อเธอเริ่มสงสัยเกี่ยวกับเย่ชาง มันก็เริ่มขึ้นแล้ว เพียงแต่เธอไม่สำนึก นายน้อยเย่ภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้ว ยังมีงานทำอีกเหรอ สิ่งที่เธอหมายถึงคือไม่จำเป็นต้องอยู่ใน Death Trap แห่งการกลับชาติมาเกิดอีกต่อไป ถึงเวลาออกเดินทางและกลับ ฉันยังมีเรื่องเล็กน้อยที่ต้องทำ ถ้าพวกคุณมีอะไรจะทำ ออกไปก่อนได้ เมื่อเขาเพิ่งมาถึง Death Trap แห่งการกลับชาติมาเกิดเขาก็รู้สึกราวกับว่ามีพลังลึกลับเรียกเขา เขาไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับพลังแห่งการกลับชาติมาเกิดหรือไม่ โมคิงเมงรู้สึกประหลาดใจ เขาต้องจัดการอะไรใน Death Trap แห่งการกลับชาติมาเกิด หนึ่งต้องรู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจของเธอที่จะแนะนำให้มาที่ Death Trap แห่งการกลับชาติมาเกิดในครั้งนี้ เย่ฉางอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือเท่านั้น แต่เขาได้รับมะเฟืองแล้วเขาต้องทำอะไรอีก แน่นอนว่าเธอจะไม่ปล่อยให้อยู่คนเดียวเช่นกัน นายน้อยเย่คุณช่วยฉันมาก ทำไมฉันจะปล่อยให้อยู่คนเดียว ถ้าคุณมีอะไรจะทำเราไปกันได้แล้ว โมคิงเมงกล่าวโดยไม่ต้องคิด ตอนนี้เธออยากรู้เกี่ยวกับเย่ฉางมากขึ้นเรื่อยๆ เธอจะปล่อยโอกาสนี้เพื่อสำรวจกับเขาต่อไปได้อย่างไร ธรรมชาติโดยกำเนิดของผู้หญิงต้องเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นในทุกสิ่ง ก่อนที่เขาจะเปิดเผยคำตอบเธอจะไม่ยอมแพ้ครึ่งทาง อาจกล่าวได้ว่าเย่ฉางดึงดูดความสนใจของโมคิงเมงได้สำเร็จ เนื่องจากผู้หญิงของเธอได้ตัดสินใจแล้ว คนรับใช้จึงไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ เธอยังคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ของผู้หญิงของเธอ ถ้าเธอได้รับความโปรดปรานจากเย่ฉางนั่นคงจะดียิ่งขึ้น จากนั้นทุกคนก็ออกจากหุบเขา พวกเขายังคงสำรวจส่วนหน้าของกับดักความตายกลับชาติมาเกิด บาเรียพิษที่นี่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆและระดับของสัตว์อสูรก็สูงขึ้นเช่นกัน ขั้นกลางของอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณแห่งเทพ ขั้นสูงของอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณแห่งพระเจ้า และแม้แต่ขั้นเริ่มต้นของอาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิดก็ถูกก้าวข้ามไป สิ่งเหล่านี้จัดการได้ง่ายโดยเย่ชาง เขารู้สึกว่าความรู้สึกที่คลุมเครือขององค์การถูกอัญเชิญเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มันคืออะไรกันแน่ เย่ฉางรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อย ตอนที่ 352 วัดกลับชาติมาเกิด กฎหมายการเกิดใหม่ คุณชายเย่คุณกำลังมองหาอะไรกันแน่ เมื่อเดทแทรปกลับชาติมาเกิดลึกลงไปบาเรียพิษที่อยู่รายรอบก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีรัศมีอสูรหยินจางๆออกมาจากมัน พลังอสูรหยินนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก แม้แต่ผู้ฝึกตนของ Godly Spirit Realm ก็รู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาเย็นลง ราวกับว่าร่างกายทั้งหมดของพวกเขาเข้าไปในห้องใต้ดินน้ำแข็ง อย่างไรก็ตามความรู้สึกนี้แตกต่างจากพลังงานความเย็น ภายในพลังงานนี้มีเจตนาฆ่าอย่างกระหายเลือดที่อาจทำให้จิตใจสับสน มันทำให้จิตใจสั่นสะท้าน หากไม่ใช่เพราะเย่ฉางใช้พลังเหนือธรรมชาติของเขาพวกเขาคงไม่สามารถยึดมั่นได้ สิ่งนี้ทำให้พวกเขาอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น ร่างกายทั้งหมดของเย่ฉางเป็นเหมือนลูกบอลหมอกยายาย่าอย่างกระทันหันณเวลานี้ เสียงร้องสองสามเสียงมาจากด้านหน้า และสิ่งมีชีวิตที่ดูแปลกประหลาดบางตัวก็กระโดดลงมาจากท้องฟ้า พวกเขามีสามขาและบนปีกของพวกเขามีสัญลักษณ์แปลกๆที่มีขนาดเท่ากับน่องเหนือศีรษะมีสีขาวดำตัดกัน โมคิงเมงตกตะลึงทันที นี่คือนกกลับชาติมาเกิด เธอเคยอ่านเรื่องนี้ในหนังสือโบราณที่ไม่เป็นที่นิยมอย่างมาก ว่ากันว่านกที่เกิดใหม่นั้นก่อตัวขึ้นจากพลังแห่งการกลับชาติมาเกิด มันมีความสามารถในการผ่านการกลับชาติมาเกิดและสามารถเข้าสู่พื้นที่แห่งชีวิตและความตาย มันแปลกมาก ที่ซึ่งมีนกจุติอยู่วัดกลับชาติมาเกิดอยู่ใกล้ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากที่สุด วัดกลับชาติมาเกิด นี่เป็นวัดโบราณที่ปรากฏขึ้นเมื่อหมื่นปีก่อน ว่ากันว่าเป็นมรดกแห่งพลังแห่งการกลับชาติมาเกิด ทุกคนในทวีปรู้เรื่องนี้ ทุกคนต้องการค้นหาการมีอยู่ของวิหารจุติ อย่างไรก็ตามเป็นเวลาหลายล้านปีที่ผู้ฝึกตนไม่สามารถหาวิหารแห่งการกลับชาติมาเกิดได้ แม้ว่าพวกเขาจะบุกเข้าไปในดินแดนต้องห้ามแห่งการกลับชาติมาเกิด อย่างไรก็ตามในเวลานี้พวกเขาค้นพบบางอย่าง การดำรงอยู่ของวัดกลับชาติมาเกิด เบื้องหน้าพวกเขาวิหารสีดำและสีเทาลอยอยู่อย่างเงียบๆในอากาศเปล่งรัศมีที่อธิบายไม่ได้ วัดกลับชาติมาเกิดมีขนาดใหญ่ผิดปกติ แอร์ละมันก็ไม่เล็กไปกว่าวังดาราของพวกเขามากนัก นี่ไม่ใช่แค่ขนาดของสตาร์พาเลสแต่เป็นพื้นที่ทั้งหมดของสตาร์พาเลส ไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าวิหารแห่งการกลับชาติมาเกิดนั้นกว้างใหญ่เพียงใด มันอยู่เหนือจินตนาการของพวกเขา ที่หน้าวัดพระรัตนตรัย มีบันไดหลายร้อยขั้นที่ทอดยาวไปจนถึงดินแดนแห่งการกลับชาติมาเกิด บันไดทั้งหมดทำจากคริสตัลหยกขาวและส่องประกายด้วยแสงที่อธิบายไม่ได้ ที่ทางเข้ามีแผ่นโลหะสีดำโบราณขนาดใหญ่ตั้งตรง มีการสลักถ้อยคำลึกลับไว้อย่างชัดเจน วัดกลับชาติมาเกิด เพียงแค่มองไปที่คำเหล่านี้มันเหมือนกับว่าพวกเขาอยู่ที่นั่นตั้งแต่เช้าตรู่ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตอนนี้เหตุการณ์ทุกประเภทที่พวกเขาเคยประสบมาอย่างรวดเร็วได้แอร์วบเข้ามาในความคิดของพวกเขาราวกับสไลด์โชว์ หลังจากประสบกับความทุกข์ทรมานของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ความรู้สึกนี้ดูเหมือนจะทำให้พวกมันกระจ่างขึ้น มันทำให้พวกเขาเข้าใจดาวลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณหนูนี่คือวัดจุติ ซองลิงเกอร์ดูเหมือนจะเห็นบางสิ่งที่ไม่น่าเชื่อขณะที่เธออุทาน จากนั้นเธอก็มองไปที่เย่ฉางราวกับว่าเธอได้เห็นผี เป็นไปได้ไหมที่เรื่องที่เขาพูดเมื่อกี้คือวิหารจุติ แม้แต่เธอก็รู้ว่าวิหารแห่งการกลับชาติมาเกิดนั้นลึกลับเพียงใด ถ้าไม่ใช่เพราะคนก่อนหน้าพวกเขา พวกเขาก็จะไม่สามารถหาที่ตั้งของวิหารแห่งการกลับชาติมาเกิดได้ พวกเขาเคยมาตามหามันมาก่อนแต่หลังจากค้นหามาครึ่งปีแล้วพวกเขาไม่พบอะไรเลย ยิ่งกว่านั้นสำหรับบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตในช่วง10,000 ปีที่ผ่านมานอกจากจักรพรรดิจุติแล้วยังไม่มีใครสามารถหาตำแหน่งของมันได้ เหตุผลที่เหล่าผู้ยิ่งใหญ่ในโลกนี้คลั่งไคล้ก็เพราะพลังแห่งการกลับชาติมาเกิด หลังจากได้รับพลังแห่งการกลับชาติมาเกิดเราสามารถเดินทางระหว่างภูมิภาคพลังงานหยินและหยางและใช้ชีวิตแบบเดียวกับโลก ที่สำคัญกว่านั้นเมื่อพลังแห่งการกลับชาติมาเกิดได้รับการฝึกฝนจนถึงขีดสุดมันสามารถหล่อเลี้ยงกฎแห่งการกลับชาติมาเกิดและเพิ่มขอบเขตของคนคนหนึ่งได้โดยตรง ในเวลานี้พวกเขายิ่งตกใจมากขึ้นไปอีกพวกเขาพบวิหารจุติแล้วเช่นนั้นเป็นที่ต้องการของผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนมานานนับไม่ถ้วน ไม่มันถูกพบโดยเย่ชางเขาเป็นใครกันแน่โมคิงเมงก็อยากรู้อยากเห็นเช่นกันหากในตอนนี้พวกเขายังคงเชื่อว่าเย่ฉางเกิดเป็นคนจากแดนล่างแสดงว่าพวกเขาคงเสียสติไปแล้ว ผู้ฝึกตนที่เพิ่มขึ้นไปและผู้ที่สามารถอยู่ในอาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิดบุคคลนี้ยังสามารถพบวิหารจุติที่ผู้คนนับไม่ถ้วนหาไม่พบ ราวกับว่าเขาไม่ได้จงใจมองหามันมันเหมือนกับว่าวิหารจุติมาหาเขาด้วยตัวของมันเอง แนวความคิดนี้ทำให้พวกเขาตกใจถึงขีดสุดไม่มีประตูสู่ต้าเต๋ามีการตัดสินใจอย่างไรได้ยินเสียงที่เต็มไปด้วยความเรียบง่ายแบบโบราณเสียงนี้เต็มไปด้วยคุณภาพของดาวที่อธิบายไม่ได้มันดังก้องอยู่ในหูของพวกเขาทำให้สภาพของพวกเขาคลายขึ้นเล็กน้อย เย่ฉางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าวิหารแห่งการกลับชาติมาเกิดเป็นผู้ที่อัญเชิญเขา เห็นได้ชัดว่าพลังขององค์การกลับชาติมาเกิดอยู่ภายใน พวกเขาเห็นเย่ฉางเดินขึ้นไปบนขั้นบันไดหินเตรียมที่จะเริ่มต้นการปีนเขา โมคิงเมงกล่าวอย่างกังวลว่านายน้อยเย่วัดกลับชาติมาเกิดนี้แปลกมาก ราวกับว่ามันปรากฏขึ้นต่อหน้าเราในทันใดเราควรระวังวิหารจุติที่ไม่ปรากฏเป็นเวลาหมื่นปีก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา พวกเขาต้องรักษาด้วยความระมัดระวังหากพวกเขาเข้าไปอย่างไม่เต็มใจใครจะรู้ว่าอันตรายอยู่ข้างในคืออะไรจงหลิงเอ๋อไม่สนใจเธอเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นภายในวังและต้องการสำรวจมัน อะไรกันแน่ที่อยู่ภายในวิหารแห่งการกลับชาติมาเกิดที่ทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนหลงใหลในวิหารนี้อะไรทำให้พวกเขาคลั่งไคล้เรื่องนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเย่ฉางเอ๋อกล่าวอย่างมั่นใจเป้าหมายของเขาในครั้งนี้คือการฝึกฝนกฎแห่งการกลับชาติมาเกิด แม้ว่าจะมีอันตรายเขาไม่ได้แสดงความกลัวแม้แต่น้อย ถ้าเขาพบโอกาสและไม่มีความกล้าที่จะเข้าไปจุดประสงค์ขององค์การปลูกฝังดาวและกลายเป็นอมตะคืออะไรเขาอาจจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเช่นกันถ้าเขาต้องการที่จะก้าวไปสู่อาณาจักรที่แข็งแกร่งขึ้นเขาต้องมีหัวใจดาวอยู่ยงคงกระพันนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อมองไปที่การแสดงออกอย่างมั่นใจของเย่ฉางสโมคิงเมง ดูเหมือนจะติดเชื้อเช่นกันเธอเชื่อว่าเย่ฉางไม่ใช่คนประมาทตอนนี้โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วถ้าพวกเขายอมแพ้แบบนั้นพวกเขาจะเสียใจในอนาคตหรือไม่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้โมคิงเมงก็รู้สึกโล่งใจในทันที ขณะที่ทุกคนขึ้นบันไดพวกเขารู้สึกถึงแรงกดดันจากทุกทิศทุกทางกดลงบนร่างกายของพวกเขาอย่างไร้ความปราณี บูมแรงกดดันนั้นรุนแรงมากจนดูเหมือนปกคลุมท้องฟ้าและโลกแม้แต่ความทุกข์ยากบนสวรรค์ก็ไม่น่ากลัวนัก พวกเขาต้านทานแรงกดดันและปีนต่อไปขั้นตอนเดียว2ขั้นตอน3ขั้นตอนแม้ว่าแรงกดดันจะแข็งแกร่งแต่ระดับการฝึกฝนของทุกคนก็ไม่อ่อนแอดังนั้นพวกเขาจึงปีนขึ้นบันไดส่วนใหญ่อย่างรวดเร็ว ยังคงมี10ขั้นตอนสุดท้ายประตูวิหารจุติอยู่ตรงหน้าพวกเขา ปังขณะที่พวกเขาก้าวไปที่ประตูพวกเขารู้สึกกดดันอย่างมาก ทันใดนั้นฉากตรงหน้าก็เปลี่ยนไปพวกเขามาก่อนนรกที่มืดมิดล้อมรอบด้วยรัศมีการสังหารที่มืดมิดปีศาจและผีนับไม่ถ้วนกำลังบินไปรอบๆเปล่งเสียงที่แหลมคมและเจาะหู จงหลิงเอ๋อร้องออกมาทันทีและซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังโมคิงเมงด้วยความกลัว ฉากตรงหน้าเธอแปลกมากเธอเคยเห็นฉากนี้เมื่อไหร่แม้แต่เสียงของเธอก็สั่นสะท้านขณะที่เธอพูดว่านี่ที่นี่คืออะไรโมคิงเมงก็ส่ายหัวเช่นกันเธอก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สถานที่นี้เกี่ยวข้องกับวิหารจุติอย่างแน่นอน เป็นไปได้ว่านี่คือการทดสอบของวิหารจุติบทที่353โลกแห่งวิญญาณที่ตายแล้ว ทั้งสองมองไปที่เย่ฉางรอคำตอบของเขา เขาสามารถบอกได้ทันทีว่านี่คือวิวัฒนาการของพลังแห่งการกลับชาติมาเกิด ท้ายที่สุดเขาเข้าใจกฎแห่งการกลับชาติมาเกิด แม้ว่ามันจะเป็นเพียงร่องรอยของพลัง แต่พลังทั้งสองนั้นมีต้นกำเนิดเดียวกัน เขาสามารถระบุตัวพวกเขาได้ด้วยการชำเลืองมอง อย่าสนใจการโจมตีของผีเหล่านี้ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงจินตนาการ นี่คือการทดสอบหัวใจดาวของเราตราบใดที่ไม่มีอะไรเราก็สามารถผ่านการทดสอบได้ เย่ฉางยังคงไม่แยแส แม้ว่าโมคิงเมงจะไม่รู้ว่าเย่ฉางรู้ได้อย่างไรแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรที่เธอสามารถทำได้ เมื่อจงหลิงเอ๋อได้ยินสิ่งนี้เธอก็ยิ่งกลัวมากขึ้นไปอีก แม้ว่าเธอจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นของอาณาจักรจิตวิญญาณแห่งพระเจ้า แต่เธอก็ยังคงมีความกลัวต่อสิ่งที่ดูน่าเกลียดเหล่านี้อยู่มาก เธอยังคงไม่สามารถระงับความกลัวในใจได้ ตอนนี้เธอได้ยินคำพูดของเย่ฉางและเขาไม่แยแสกับเรื่องนี้เพียงใด เธอก็ยิ่งกลัวมากขึ้นไปอีก อย่างที่คาดไว้ หลังจากที่เย่ฉางพูดจบผีเหล่านี้ดูเหมือนจะค้นพบการมีอยู่ของคนเหล่านี้และรีบวิ่งตรงไปด้วยเสียงที่เข้มงวด ผีเหล่านี้มีลักษณะที่น่าเกลียดและกลายเป็นกะโหลก ภายในเบ้าตาทั้งสองข้างของพวกเขายังมีเปลวไฟสีน้ำเงินกระพริบอยู่ซึ่งน่ากลัวอย่างผิดปกติ พวกเขายังให้ออร่าที่รุนแรง เย่ฉางไม่ได้ต่อต้านเลยโมคิงเมงไม่ได้โจมตีเช่นกัน เมื่อเห็นการกระทำของพวกเขาจงหลิงเอ๋อกัดฟันและหลับตาลง ผ่านไปครู่หนึ่งเมื่อพวกเขาลืมตาฉากก็กลับไปที่ขั้นบันไดของวิหารจุติ ฉากนี้เป็นเพียงภาพลวงตา โมคิงเมงมองไปที่เย่ฉางอย่างสงสัยเมื่อเห็นการแสดงออกที่ไม่แยแสของเขา เธอระงับความอยากรู้ในใจของเธอ นางต้องการขึ้นไปหาเย่ฉางเอ๋อจริงๆและถามเขาว่าเขารู้ได้อย่างไรว่าหากเขาไม่โจมตีตอนนี้เขาจะสามารถกำจัดภาพลวงตาได้ แต่ณเวลานี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาถามจริงๆเพราะยังเหลืออีก9ก้าวก่อนจะพ่ายแพ้ แต่ละขั้นตอนเหล่านี้อาจเป็นการทดสอบ คราวนี้พวกเขามาถึงโลกแห่งน้ำแข็งและหิมะ พวกเขาถูกห้อมล้อมด้วยยอดเขาที่โดดเดี่ยวและเกล็ดหิมะก็เต็มท้องฟ้าลมเหนือพัดผ่านพัดพาความเย็นเยือกออกมา ที่นี่คือเกาะและด้านหลังเป็นทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุด นายน้อยเย่การทดสอบนี้สำหรับพวกเราคืออะไร ซองลิ่งเออมีประสบการณ์และถามเย่ฉางโดยตรง เย่ฉางไม่เห็นสิ่งอื่นใดในขณะนี้และทั้งสามคนก็เดินเข้าไปในระยะไกล สภาพแวดล้อมที่นี่เงียบสงบเต็มไปด้วยความเงียบราวกับว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากพวกเขาทั้งสาม บรรยากาศที่เงียบสงัดนั้นน่ากลัวที่สุด พวกเขาได้ยินเสียงเลือดไหลเวียนและหัวใจเต้นอย่างชัดเจน พวกเขาเดินมาเป็นเวลานานแต่ก็ยังไม่ผ่านการทดสอบ โมคิงเมงเห็นเย่ฉางขมวดคิ้วและพูดว่า Young Master เย่ เป็นไปได้ไหมที่คุณจะได้เห็นบางสิ่ง ฉากโดยรอบก็เหมือนกันทุกประการเธอไม่มีทางรู้ทิศทางได้ ไม่ต้องพูดถึงความสามารถในการมองผ่านความลึกซึ้งของสถานที่นี้ซองลิ่งเออก็มีสีหน้าสับสนเช่นกัน จิตใจของเธออยู่ในสภาวะที่วุ่นวายอยู่แล้ว พวกคุณรู้หรือไม่ว่าหลังจากเดินเป็นระยะทางไกลเช่นนี้ เราก็เดินอยู่บนจุดเดิมตลอดเวลา เราไม่เคยไปถึงที่ที่เราลงไปเลย เราเพิ่งเดินไปรอบๆจุดคงที่นี้5 เมตร เย่ฉางมองไปรอบๆและกล่าวว่า อะไร ก่อนที่โมคิงเมงจะพูดอะไรจงหลิงเอ๋อเรียกออกมา นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไปหรือ เมื่อเวลาผ่านไปพลังงานทางจิตวิญญาณในร่างกายของพวกเขาหมดลงอย่างรวดเร็วเพื่อต้านทานความหนาวเย็นและพวกเขาได้ใช้มันไปมากกว่าครึ่งแล้ว หากเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกเขาอาจจะแข็งตายที่นี่ก็ได้ เย่ฉางมองไปที่ยอดเขาโดยรอบในสี่ทิศทาง เหนือใต้ตะวันออกและตะวันตกเห็นได้ชัดว่านี่คือที่ตั้งของรูปแบบอาเร ยิ่งไปกว่านั้นมันคือเขาวงกต พวกเขาอยู่ที่สายตาของรูปแบบอาเร แสงสว่างวาบออกมาจากดวงตาของเขา นี่คือดวงตาศักดิ์สิทธิ์ที่ทำลายภาพลวงตา มันเป็นทักษะที่เขาใช้ในศาลาดารา ตาที่ทำลายภาพลวงตาสามารถทะลุผ่านทุกสิ่งได้ รูปแบบขององค์การจัดแถวนี้ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วในจิตใจของเขา ชัดเจนและทั่วถึง ดังนั้นข้อบกพร่องของอาเรจึงอยู่ใต้เท้าของเรา เย่ฉางพึมพำ จากนั้นเขาก็เทพลังสำคัญไปที่ขาของเขาและเตะลงไป ทำให้ภูเขาถล่มและแผ่นดินแตกในทันที ภูเขาโดยรอบระเบิดเป็นหินแตกเป็นเสี่ยงรูปแบบของอาเรระหว่างชั้นฟ้าและดินสั่นไหวและอาเรก็พังทลายลงทันที ฉากนี้ค่อยๆจางหายไปและพวกเขาก็กลับไปที่วิหารจุติ พวกเราทำสำเร็จแล้วซองลิ่งเออยังไม่ได้ตอบสนอง เธอกลับมาจากโลกแห่งน้ำแข็งและหิมะแล้ว พวกเขาผ่านการทดลอง2ครั้งแล้ว และยังมีอีก8การทดสอบที่ต้องทำ และพวกเขาตระหนักว่าเมื่อการทดลองดำเนินไปความยากในการแก้ไขก็เพิ่มขึ้นด้วย การทดลองครั้งที่2ได้ใช้เวลาไปมากแล้ว หากเป็นครั้งสุดท้ายพวกเขานึกไม่ออกว่าจะน่ากลัวขนาดไหน จากนั้นการทดสอบที่3ไฟไหม้ 4 ฟ้าร้อง 5 ลม พวกเขาผ่านการทดสอบทั้งหมดและมาถึงการทดสอบครั้งสุดท้าย ตราบใดที่พวกเขาผ่านการทดสอบนี้ พวกเขาก็จะสามารถเข้าสู่วิหารจุติได้สำเร็จ มีกฎขององค์การกลับชาติมาเกิดระหว่างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินอยู่ที่นี่ แม้ว่าพวกเขาจะติดอันดับ1ใน 3,000 เกรดดาวพวกเขาก็ยังถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นยอด บูม พวกเขาก้าวเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย ฉากตรงหน้าพวกเขาหมู่นวลและกลายเป็นอีกฉากหนึ่ง นี่เป็นสภาพแวดล้อมที่มืดมิดบริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยลมหนาวจากวิญญาณหยินและท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบ ในระยะไกลมีภูเขาสีดำสนิทที่ดูน่ากลัวเป็นพิเศษ ข้างบนนั้นมีสายน้ำใสไหลรินมันเหมือนกับเลือดที่อุดมสมบูรณ์ มันสั่นระริกและแดงก่ำ นอกจากนี้ยังมีเสียงที่เจาะหูมาจากภายใน ที่นี้คืออะไร มันเป็นสีดำสนิท รู้สึกน่ากลัวมาก จงหลิงเอ๋อพูดด้วยความกลัว หัวใจของโมคิงเมงก็ใจสั่นเช่นกันสิ่งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสภาพแวดล้อมเมื่อไม่กี่วันก่อน เห็นได้ชัดว่าความยากของด่านนี้ยากกว่าด่านก่อนหน้า นี้สามารถอนุมานได้จากสภาพแวดล้อมโดยรอบและออร่าที่มืด คำราม เสียงคำรามยาวๆที่ทั้งปีศาจและแปลกมาแต่ไกล พวกเขาเห็นสิ่งมีชีวิต2-3ตัวที่ดูเหมือนหมาป่าวิ่งเข้ามา ร่างกายของพวกเขาไม่มีเนื้อและเลือด มีเพียงโครงกระดูกขนาดใหญ่ พวกเขามองดูพวกเขาด้วยดวงตากระหายเลือดที่เปล่งแสงสีแดง พวกนี้คือสัตว์อสูรเหรอ โมคิงเมงกล่าวด้วยความไม่เชื่อ รูปร่างของสิ่งมีชีวิตนี้คล้ายกับวูฟรอในตำนานอย่างมาก เป็นไปได้ไหมว่าพวกเขามาที่โลกของเดดโซล ขณะที่พวกเขากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้น จำนวนฝูงหมาป่าก็เพิ่มขึ้นมีหมาป่าที่ตายแล้วหลายร้อยตัว เขี้ยวอันกระหายเลือดของพวกมัน พวกเขาถูกล้อมไว้แล้ว ตอนที่354 คนพายเรือแปลกหน้า 3 คนข้ามแม่น้ำ เย่ฉางมองไปที่ยอดเขาที่อยู่ห่างไกลมีคำใหญ่อยู่2คำ มนต์เสน่ห์แห่งความตาย สีของคำสองคำนี้เป็นสีแดงสดมาก มันถูกล้อมรอบด้วยรัศมีสีแดงเข้มที่สังหารซึ่งทำให้วิญญาณของผู้คนสั่นสะเทือน แค่มองดูก็รู้สึกกดดันอย่างมาก เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นโลกแห่งความจริง ในโลกที่กว้างใหญ่ ไม่ได้มีโลกเพียงใบเดียวที่แห่งนี้เป็นที่ชุมนุมของหลายพันโลก เผ่าปีศาจเผ่ามาร มีเผ่าพันธุ์นับหมื่นอยู่เป็นเพียงว่าพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าการทดสอบนี้มีอยู่ในโลกอิสระ นายน้อยเย่พวกเราควรทำอย่างไร จงหลิงเอ๋อถามทันที เธอไม่ชอบออร่าแบบนี้มาก เธอยังรู้สึกถึงแรงผลักดันอย่างมาก โมคิงเมงก็อยู่ในความงุนงงแม้ว่าอาณาจักรของเธอจะลึกซึ้ง แต่การมาสู่โลกที่ไม่คุ้นเคยยังคงทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เรามาถึงโลกโดยตรงนี่คือโลกอิสระ มันไม่เหมือนภาพลวงตาที่ปรากฏในรอบที่แล้ว ฉันไม่รู้ว่ากลไกขององค์การทดลองอยู่ที่ไหนเหมือนกัน เย่ฉางไม่ได้ซ่อนอะไร เขาไม่เห็นความลึกลับที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ ใบหน้าเล็กๆของซองลิ่งเออตกลงไปในทันทีพวกเขาทำเพื่อ ในรอบก่อนหน้าของภาพลวงตาพวกเขาพึ่งพาเย่ฉางเพื่อนำพวกเขาไปตลอดทางที่นี่ ถ้าแม้แต่เขาไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ พวกเขาจะทำอะไรได้บ้าง แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลามาพิจารณาสิ่งเหล่านี้อย่างชัดเจน เพราะจำนวนสิ่งมีชีวิต undead มีมากกว่าพันตัวแล้ว ยิ่งกว่านั้นสิ่งมีชีวิต undead เหล่านี้ไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆพวกมันมีเป้าหมายเดียวเท่านั้น นั่นคือการกลืนกินสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างหน้าพวกมัน การอยู่ในความมืดเป็นเวลานานทำให้พวกมันไวต่อแสงมาก โมคิงเมงพยายามแนะนำเย่ชาง สิ่งมีชีวิต undead เหล่านี้กลัวแสงมาก เราสามารถใช้สิ่งนี้เป็นจุดทะลุทะลวงเพื่อหลบหนีจากพวกมันได้ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยพลังหยิน ไม่มีพลังงานทางจิตวิญญาณเลย หากพวกเขาใช้มากเกินไปพวกเขาจะไม่สามารถฟื้นกำลังได้ ในท้ายที่สุดพวกเขาจะติดอยู่ที่นี่และตาย เห็นได้ชัดว่าการได้รับมรดกจากวิหารจุตินั้นไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเย่ฉางเลย ยกเว้นเหตุผลสำหรับเทคนิคการเพาะปลูกของเขา เขาสามารถดูดซับพลังงานใดๆในโลกแล้วแปลงเป็นแก่นแท้ที่จำเป็น แค่พลังดาวที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียวก็สามารถกวาดล้างทุกสิ่งได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการบริโภคใดๆเขาชกต่อยสัตว์อสูรเหล่านี้โดยตรง ปัง ด้วยหมัดนี้สิ่งมีชีวิต undead หลายร้อยตัวถูกทุบให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยตรง อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่มีความคิดและไม่รู้ความกลัวเลย พวกเขายังคงโจมตีทีละคน ปังปังปัง เกิดเสียงระเบิดติดต่อกัน3ครั้ง แม้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิต undead จำนวนมาก แต่ก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีดังกล่าวได้ ไม่ถึงครู่เดียวก็เสร็จ ไปกันเถอะ หลังจากที่เย่ฉางเสร็จสิ้นทั้งหมดนี้เขาก็ปรบมือและเริ่มก้าวไปข้างหน้าโดยตรง รูปลักษณ์ที่ผ่อนคลายและไม่เป็นทางการของเขาทำให้คนสองคนตกใจโดยตรง นี้ พวกเขามองไปที่ฝูงหมาป่าก่อนหน้านี้มีพวกมันมากกว่า 1,000 ตัวก่อนที่พวกเขาจะถูกบดขยี้ให้กลายเป็นความว่างเปล่า ถ้าไม่ใช่เพราะกระแสน้ำบนพื้นดิน พวกเขาคงคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้เป็นเพียงความฝัน เขาไม่กลัวว่าเขาจะใช้พลังงานจิตวิญญาณมากเกินไป จากนั้นทั้งสองคนก็ทันกับเย่ฉางโดยตรง ในตอนนี้พวกเขาอยู่ที่เชิงเขาเท่านั้นมองไปยังสองด้านของภูเขาลึกขนาดใหญ่ มีกลิ่นที่ลึกซึ้งมาจากข้างใน มันมีกลิ่นเหมือนสัตว์อสูรขนาดมหึมา อ้าปากอันใหญ่โตของมัน โมคิงเมงและเย่ฉางสัมผัสได้ถึงขนของพวกเขาโดยตรง ราวกับว่ามีความหวาดกลัวอยู่ภายใน แม้แต่ผู้ฝึกตนในแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถก้าวข้ามมันได้ จากนี้ไปจะเห็นได้ว่าด่านนี้ยากสุดๆ ที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปในทิศทางใด และพวกเขาไม่รู้ว่าการทดสอบเฉพาะเจาะจงคืออะไร มันเหมือนกับการหาเข็มในกองหญ้า หลังจากนั้นทั้งสามก็เดินตรงเข้าไป สถานที่แห่งนี้มืดอย่างหาที่เปรียบมิได้ และพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะปลดปล่อยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา อาจกล่าวได้ว่าพวกเขาตาบอดสนิท ในความมืดมิดพวกเขายังคงได้ยินเสียงน้ำพุไหลริน หรือเสียงฟันแหลมคมบดขยี้กันและกัน มันทำให้จงหลิงเอ๋อตัวสั่น จากนั้นทุกคนก็เห็นลำแสงปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาในทันใด พวกเขาอดไม่ได้ที่จะเร่งฝีเท้า บูม สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าทุกคนคือแม่น้ำที่กลิ้งไปมา น้ำที่ไหลนั้นงดงามและเสียงของมันก็เฟื่องฟู สีของแม่น้ำเป็นสีเหลือง earth tone และรวดเร็วมาก ทั้งสามคนหยุดเดิน ไม่มีเรือและไม่มีสะพานพวกเขาเพิ่งลอง และที่นี่ไม่อนุญาตให้พวกเขาบิน พวกเขาไม่สามารถว่ายน้ำตรงไปใช่ไหม ท้ายที่สุดไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ถ้าพวกมันว่ายไปกลางแม่น้ำแล้วสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏตัวขึ้น มันจะเป็นผลเสียต่อพวกเขามาก ถนนสู่ยมโลก เย่ฉางสรีตาลง แม่น้ำสายนี้มีความคล้ายคลึงกับถนนในตำนานสู่ยมโลกมาก ที่ปลายทั้งสองของแม่น้ำเต็มไปด้วยดอกไม้ที่น่าหลงใหล ดอกไม้นี้เรียกว่าดอกมนัสว่ากันว่าเบ่งบานในบริเวณที่พลังหยินและหยางตัดกัน ว่ากันว่าวิญญาณของทุกภพจะมาที่นี่หลังจากการกลับชาติมาเกิด พวกเขาจะเหยียบดอกมนัสและรายงานไปยังพระราชวังยมราช บรรดาผู้ที่อายุไม่ถึงสิ้นอายุขัยก็จะเดินเตร่ไปตามถนนสู่ยมโลกจนกว่าอายุขัยของพวกเขาจะสิ้นสุดลง เมื่อนั้นพวกเขาจะสามารถกำจัดกุญแจมือของดอกแมนดัสได้ ดอกไม้ชนิดนี้ก็มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดอกลิลลี่คืนชีพ อย่างไรก็ตามเขารู้ว่านี่เป็นเพียงภาพจำลอง ไม่ใช่เส้นทางสู่โลกใต้พิภพที่แท้จริง นายน้อยเย่เราจะไปที่นั่นได้อย่างไร โมคิงเมงหยิบก้อนหินขึ้นบนพื้นแล้วโยนลงไปในแม่น้ำ สาด เสียงนั้นต่ำและลึกจากนี้จะเห็นได้ว่าแม่น้ำลึกมาก ดวงตาของเย่ฉางเป็นประกายระยิบระยับขณะที่เขากำลังคิดหาวิธีที่จะข้ามแม่น้ำ แต่ณเวลานี้จู่ๆก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นมาแต่ไกล ชายชราขับเรือลำเล็กปรากฏตัวต่อหน้าทั้งสามคน ข้ามคน มีคนอยากข้ามแม่น้ำ ข้ามแม่น้ำฟรี เสียงของเขาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาหยุดอยู่ตรงหน้าทั้งสามคน เมื่อมองไปที่ชายชราที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นเย่ฉางเอ๋อพูดอย่างเฉยเมยว่า คนพายเรือเราอยากไปฝั่งตรงข้าม นายน้อยไม่มีปัญหา เรือของฉันมั่นคงมากและจะถึงอีกฝั่งในไม่ช้า คนพายเรือได้ตอบกลับ นายน้อยเย่คุณไม่รู้สึกหรือว่าเรือลำเล็กลำนี้แปลกมาก พวกเขากำลังจะข้ามแม่น้ำเมื่อชายชราคนนี้ปรากฏตัวขึ้น เหตุบังเอิญเช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นแม่น้ำสายนี้ทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตา และยังคงมีหมอกหนาทึบลอยอยู่บนผิวแม่น้ำ คนพายเรือนี้ดูเหมือนจะปรากฏตัวขึ้นในทันใด นอกจากสัญลักษณ์นองเลือดทั้งสองข้างแล้ว มันดูแปลกไปเล็กน้อยไม่ว่าจะมองอย่างไร ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นที่รู้สึกแบบนี้ จงหลิงเอ๋อก็ขมวดคิ้วเช่นกัน เธอรู้สึกไม่สบายใจในหัวใจของเธอ เย่ฉางเกอยิ้มจางๆและกล่าวว่าเรามาถึงที่นี่แล้ว นอกจากเรือลำนี้เรามีวิธีอื่นที่จะข้ามแม่น้ำไหม ถ้าเราต้องการทราบวิธีการไขปริศนา เราทำได้แค่ข้ามแม่น้ำเท่านั้น สิ่งที่เขาพูดมีเหตุผล เพราะทั้งสองคนได้ค้นพบแล้วว่าไม่มีทางรอดสำหรับพวกเขาได้ ข้างหลังพวกเขาคือความว่างเปล่าไม่รู้จบ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาไม่มีทางออก พวกเขาทำได้เพียงก้าวไปข้างหน้าเพื่อหาทางแก้ไข เมื่อมองไปที่การแสดงออกของพวกเขาทั้งสาม คนเรือก็พูดต่อว่าเรือของฉันพาคนมาหลายร้อยคนแล้ว มันปลอดภัยมากไม่ต้องห่วง เขายิ้มอย่างใจดี แต่จากมุมที่คนทั้งสามมองไม่เห็น เขาก็เผยรอยยิ้มแปลกๆ ตอนนี้ปลาได้จับเหยื่อแล้วรอที่จะม้วนเข้า หลังจากที่ทั้งสามคนขึ้นเรือแล้ว เรือลำเล็กก็มุ่งหน้าไปยังอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ มีอยู่ช่วงหนึ่งเรือแล่นเร็วมากจริงๆ ส่วนนี้คนพายเรือไม่ได้โกหก ฝีพายของคนพายเรือไม่หยุดนิ่งเลย เขาพายเรือออกไปไม่กี่ร้อยเมตรแล้ว ตอนนี้ระยะห่างระหว่างพวกเขากับชายฝั่งที่พวกเขาจากไปนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นายน้อยเย่ฉันรู้สึกอยู่เสมอว่าลักษณะของคนพายเรือนี้แปลกเกินไป ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลย โมคิงเมงมองไปที่เย่ฉางและกล่าวว่า ฉัน ในเวลานี้ตัวเรือสั่น